ค่อยๆถือลูก
เสด็จ
อ้าว
การยังไงกันฮะ
มึงไปตีทูตเขาทำไมไอ้หนู
อะไรมันร่วงมันร่วงเนี่ยเห็นไหมพ่อ ทำไมนั่งอย่างนั้นล่ะ
ขนุน เราผิดเองเราผิดเอง
นั่งไม่มีลิเกไม่มีความสง่าเลยป่ะ
วันนี้พ่อยอมมัน
เราผิดเอง
นะ ดูสิอะไรดูอยู่เนี่ย
เฮ้ย
ชักหนามหนา
โอ้ย
อะไรวะ มึงจะเอาใหญ่แล้ว ทำไมเนี่ยมึงส่งให้เขาดีๆไม่ได้ไง
ไปตีเขาทำไมเรา
ฮะ เออ
จะให้ขนุนส่งเลยก็ได้เลย
มึงเนี่ยทำไม่ได้ดูไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวแล้ว เออดูกูนี่แล้วจำไว้ด้วยอ้าวส่งท่าน
ขอบใจมาก
รู้ดีทำไม
หัวออกมานี่แล้ว
แล้วก็ไม่บอกกันก่อน อ้าวเล่าไปทำไม
ดีไม่ตี ขนุนก็ถือเลยเขาส่งสารตรามาเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมี เรื่องรีบร้อนอย่างแน่นอน ถือดีๆสิจะได้รีบอ่าน
อ่านดูดีๆ
มีแต่เล่นอยู่นั่นแหละ ไม่รู้
เฉย
นิ่งๆเลยนิ่งๆถือให้มันเฉยๆจะได้รีบอ่านเนี่ย
ถือให้ดีๆเลย
ขนุน
โอ้ แต่ให้นิ่งก็นิ่งแล้วแต่ตัวเองถ่ายเองทำไม
เราเหรอ
ท่านอ่านเอง
เสด็จพ่อ นี่ดีกว่าพี่ค่ะ
สารตาจากองค์จอมกษัตริย์ศรีรัตนาข้าพเจ้าขออ่านนะบัดนี้
ด้านนี้พระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าขออ่านนะบัดนี้
แล้วกลับหัวทำไม เนี่ยถั่วต้มแล้ว
มุกนี้เราแสดงที่พิษณุโลกนะครับพี่น้อง
พรุ่งนี้ที่พิษณุโลก
ประกาศงานเจ้าของพระองค์
เกี่ยวกัน
ศาลก็มีใบงานมาส่งด้วยเหรอ
ถึงเจ้ากษัตริย์
เมื่อคืนก็ตีอะไรก็ไม่รู้ พูดแจ๊ะ
ถึงกษัตริย์ล่มชัย โดยบัดเดี๋ยวนี้แผ่นดินศรีรัตนาของข้าถูกขุนโจรกฤษณะเข้าก่อการกบฏ จึงทำให้เดือดร้อนกันไปทั่ว ที่ข้าเขียนสารมาฉบับนี้ เป็นเพราะต้องการจะให้ท่านส่งตัวองค์ราชบุตรอัศนัยมาปราบกองโจรกฤษณะเป็นการด่วนจากข้าพเจ้ากษัตริย์ศรีรัตนา